จดหมายเหตุกรุงศรี
จดหมายกรุงศรี
สงกรานต์เทศกาลแห่งความรื่นเริงที่นอกจากการเล่นสาดน้ำจะกลายเป็นประเพณีโด่งดังไปทั่วโลกแล้ว ยังมีการละเล่นพื้นบ้านอีกมากมายนะครับ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ อย่างกีฬาพื้นเมืองที่นิยมจัดขึ้นในช่วงสงกรานต์ เช่น สะบ้า ชักเกย่อ มอญซ่อนผ้า วิ่งเปี้ยว ซึ่งแม้จะพบเห็นได้บ้างในช่วงเวลาอื่นๆ แต่จะถูกรวบรวมจัดอย่างยิ่งใหญ่และคึกคักที่สุดในเทศกาลนี้ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกลับบ้าน หรือมหรสพยอดฮิตอย่างลิเก ลำตัด รำวง ไปจนถึงมโนรา หนังตะลุง ถูกจัดขึ้นเพื่อความสนุกสนาน และทำให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในชุมชน ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่แฝงด้วยศิลปะ ความรู้และภูมิปัญญา สืบทอดกันมาอย่างภาคภูมิใจ ในเอกลักษณ์ที่ดึงดูดผู้คนทั่วโลกให้มาสัมผัสเสน่ห์ของความเป็นไทย กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย ช่วงนี้พักกันสักครู่